เด็กๆคะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันนะคะ วันนี้เรามาเจอกันเดี๋ยวครูแอร์จะทบทวนในเรื่องไตรยางศ์นะคะคุณลูกวันนี้ นะคะ ซึ่งไตรยางศ์เนี่ยครูแอร์สอนไปแล้วตั้งแต่เทอมที่แล้วเนาะ นะคะ เดี๋ยวมาทบทวน ไตรยางศ์ก็คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว ออกเป็น สาม ส่วน ซึ่งเราเรียกว่าอักษรสามหมู่นะคะคุณลูก ซึ่งครูแอร์สอนไปแล้วเนาะอักษรสามหมู่ คืออักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ ในเทอมที่แล้วเทอมหนึ่งนะคะ เราเรียนไปแล้วว่าอักษรกลางมันมีทั้งหมด เก้า ตัว อักษรสูงมีทั้งหมด กี่ตัวนะคะ เด็กจำได้ไหม อักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว นะคะ แล้วก็อักษรต่ำนะคะ ซึ่ง ในชั่วโมงนี้นะคะครูแอร์จะพูดถึงอักษรต่ำ ซึ่งในบทเรียนภาษาพาทีของเราในบทที่แปดนะคะ เรามารู้จักพยัญชนะไปแล้ว ซึ่งพยัญชนะที่เราอ่านออกเสียงไปในบทที่แปดในเรื่อง พูดเพราะนะคะ เขาจะพูดถึงอักษรต่ำ นะคะลูก ซึ่งอักษรต่ำมันจะมีทั้งหมดกี่ตัว นะคะ อักษรต่ำ เดี๋ยวเดี๋ยว อักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว อ่ะ เรามาทบทวนในอักษรสูงก่อน บางคนอาจจะลืมไปแล้วเนาะ อักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวที่ครูแอร์พูดไปแล้วนะคะ ซึ่งครูแอร์ให้ท่องให้เด็กๆท่องนะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวด นี่แบบที่หนึ่งนะคะ เด็กๆส่วนใหญ่จำได้ นะคะ ต่อไป ทบทวนอักษรกลาง อักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัวนะคะ ในหลักการท่องหลักการจำครูแอร์ให้เด็กๆท่อง และเด็กๆสามารถท่องได้และก็สามารถเขียนได้ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่สามารถเขียนได้ครบทั้ง เก้า ตัวเลย ก็คือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งดชดาตอปะตักใช่ไหมนี่แบบที่หนึ่ง แล้วแบบที่สองแบบที่สอง นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคุณลูก อ่ะแบบที่สองก็คือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งซึ่งพยัญชนะมันมีทั้งหมด เก้า ตัว เราท่องได้สองแบบนะคะ เด็กๆจะ จำแบบไหนก็ได้ไม่ผิดนะคะคุณลูก แต่ต้องเขียนให้ครบทั้ง เก้า ตัวนะ อักษรกลางและ อักษรสูงผ่านไปแล้วเนาะ อ่ะ ต่อมามาดู ครูแอร์จะพูดถึงอักษรต่ำในชั่วโมงนี้นะคะ อักษรต่ำเราแบ่งออกเป็นสอง สองประเภทนะคะ ซึ่งครูแอร์บอกแล้วว่าอักษรต่ำมันมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวใช่ไหมคะคุณลูกนะคะ แล้วมันแบ่งออกเป็นอีก แบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่อักษรต่ำเดี่ยว และอักษรต่ำคู่ แต่ในชั่วโมงนี้ครูแอร์จะพูดถึงอักษรต่ำเดี่ยวก่อนนะคะ นะคะ อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ คือ อักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูงนะคะ ซึ่งมันมีมันจะมีทั้งหมดสิบตัวนะคะ มีทั้งหมดสิบตัว ได้แก่พยัญชนะอะไรบ้างเด็กๆดูในหน้าจอนะ มีพยัญชนะงองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และลอลิง นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามารู้แล้วว่าพยัญชนะทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในอักษร มันอยู่ในอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ เรามาดูหลักการจำ เราจะท่องจำยังไงที่เด็กๆจะสามารถจำได้และสามารถนำไปเขียนได้ด้วยนะคะ ซึ่งอักษรต่ำเดี่ยวเรารู้ว่ามันมีทั้งหมดสิบตัวนะคะ มีทั้งหมดสิบตัว ทีนี้เรามาดูหลักการจำนะคะ หลักการจำครูแอร์จะให้เด็กๆท่องนะคะ จะให้เด็กๆท่อง เพื่อที่จะเด็กๆสามารถจำได้และก็สามารถนำไปเขียนได้นะคะลูก อ่ะ มาดู ท่องตามครูแอร์เลยนะ นะคะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โล อีกครั้งนะคะคุณลูก อีกครั้งหนึ่ง งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โล อ่ะ ทีนี้ครูแอร์จะท่องอย่างรวดเร็ว รอบที่สามเราจะท่องพร้อมๆกันเลยนะ นะคะ งูใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก ซึ่งคำว่างู คำว่างู นะคะ พยัญชนะต้นคือ งองูใช่ไหมคะ อ่ะ ก็คือพยัญชนะงองูนั่นเอง ต่อไปใหญ่ คำว่าใหญ่ อ่านออกเสียงยอใช่ไหม คือยอหญิง นอน นอน พยัญชนะต้นคือนอหนู อ่านออกเสียง นอ ก็คือพยัญชนะนอหนู คำว่าอยู่ อยู่ พยัญชนะต้นคือ พยัญชนะยอ ยอยักษ์นะ อยู่ อ่านออกเสียงว่ายอนะ คือพยัญชนะยอยักษ์นะคะ ณ ณ ก็คือพยัญชนะนอเนน ริม ริม คือพยัญชนะรอเรือ วัด คือพยัญชนะวอแหวน โม คือพยัญชนะมอม้า ลี ลี คำนี้คือพยัญชนะลอจุลา และสุดท้ายคำว่าโลก คำว่าโลก คือพยัญชนะลอลิง นะคะลูก มันจะครบทั้งหมดสิบตัว งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก นะคะ ก็คือพยัญชนะงองู อ่านออกเสียงว่างอ ยอหญิง อ่านออกเสียงว่ายอ นอหนู อ่านออกเสียงว่านอ ยอยักษ์ อ่านออกเสียงว่ายอ นอเนน อ่านออกเสียงว่านอ รอเรือ อ่านออกเสียงว่ารอ วอแหวน อ่านออกเสียงว่าวอ มอม้า อ่านออกเสียงว่ามอ ลอจุลา อ่านออกเสียงว่าลอ และสุดท้ายลอลิง อ่านออกเสียงว่าลอ นะคะ หลักการท่องเด็กๆไปฝึกท่องให้ได้นะคะ ถ้าเด็กๆท่องได้ก็จะสามารถเขียนได้นะคะ ซึ่งจำให้แม่นเลยว่าอักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมดสิบตัวท่องเลยนะคะคุณลูก งูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลก อ่า ต่อไป ต่อไป อ่ะ ซึ่ง ประเภทที่สองที่ครูแอร์พูดถึงอักษรต่ำก็คืออักษรต่ำคู่ อ่ะ ตอนนี้ครูแอร์จะยังจะยังไม่พูดถึงลึกซึ้งนะ ให้เด็กๆรู้แล้วให้รู้และจำให้ได้ว่าอักษรต่ำคู่นะคะ มันมีทั้งหมด สิบสี่ ตัว เดี๋ยวครูแอร์จะมาพูดถึงในชั่วโมงต่อไปนะคะ จะมาพูดถึงชั่วโมงต่อไป แต่ในชั่วโมงนี้ให้เด็กๆจำให้ได้ จำให้ได้นะคะ จำให้ได้และก็ท่องให้ได้ว่าอักษรต่ำเดี่ยวมันมีทั้งหมด สิบ ตัว ซึ่งอักษรต่ำเดี่ยว มันจะ ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูงนะ อักษรต่ำเดี่ยวมันก็คืออักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีทั้งหมด สิบ ตัว นะคะ ในชั่วโมงนี้ ให้เด็กๆไปฝึกท่อง แล้วก็ฝึกเขียนนะคะ ซึ่งภาระงานของวันนี้ โอ้ย วันนี้มีนิดเดียว ภาระงานของวันนี้ นะคะลูก ให้เด็กๆไปฝึกเขียนอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ อ่ะ ดูตัวอย่าง อ่ะ ตัวอย่างเด็กๆดูนะคะ อ่ะ บังไหม อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขยับแป๊บหนึ่ง อ่ะ ไม่บังแล้วนะคะ อ่ะ มาดูเหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กๆเขียนวันที่ เขียนวันที่ก่อนเลย ซึ่งวันนี้จะเป็นวันศุกร์ที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พจุดสศลาจุดสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชัดไหม หกสิบสี่ นะคะ เหมือนเดิม เขียนตัวเลขนะคะ หนึ่งถึงสิบ ตัวเลขฮินดูอาหรับิก และก็ตัวเลขไทย ทุกครั้งเลยในวิชาภาษาไทยของครูแอนนะคะลูก เวลาทำงานเด็กๆต้องเขียนหัวให้เรียบร้อย เขียนหัวคือยังไงที่ครูแอนบอกไปเมื่อกี้ คือเขียนวันที่ เขียนตัวเลขทั้งตัวเลขฮินดูอาหรับิก และตัวเลขไทย หนึ่งถึงสิบ นะคะ เขียนเสร็จเรียบร้อยเด็กๆเว้นหนึ่งบรรทัดแล้วตีเส้นปิดเหมือนที่ครูแอร์ทำให้ดู เหมือนตัวอย่างเลยนะคะ แล้วก็เขียนคำสั่ง มาดูซิ อักษรต่ำเดี่ยวมี สิบ ตัว อ่ะ เห็นไหม มีสิบตัวอะไรบ้างล่ะ เด็กท่องให้ได้ งูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลก ก็เขียนตามเลยท่องได้ก็สามารถเขียนได้ มีทั้งหมดสิบตัว คัดให้สวยๆนะคะคุณลูก คัดให้สวยๆเลย เนี่ยวันที่ หน้านี้ครูแอร์จะ ทำให้เห็นชัดเจนเลย นะคะ เห็นเห็นชัดยัง วันที่นะคะ เขียนให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วตีเส้นปิดแล้วเขียนชื่อ ชั้น ให้ชัดเจนนะคะคุณลูกขา สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ให้เด็กๆไปฝึกท่อง ฝึกท่องและฝึกเขียนให้ได้ นะคะ ภาระงานของวันนี้มีแค่นี้ให้เขียนอักษรต่ำเดี่ยวนะคะคัดให้สวยๆถ้าทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆถ่ายรูปส่งในอัลบั้ม อัลบั้มไหนอัลบั้มเดียวเลยอัลบั้มของวิชาภาษาไทยเทอมสอง KRU-AIR เห็นไหมคะมันมีอัลบั้มเดียวอัลบั้มที่ KRU-AIR ส่งที่เป็นการบ้านไม่ไม่ต้องส่งไปในนั้นนะลูก ให้ส่งมาในอัลบั้ม วิชาภาษาไทยเทอมสอง KRU-AIR นะคะ ใครทำเสร็จแล้วส่งมาได้เลย นะคะ มีเวลาทำวันเสาร์และวันอาทิตย์ ใครจะทำวันไหนก็ได้ทำส่งให้เรียบร้อยภายในวันเสาร์และวันอาทิตย์ แล้ววันจันทร์เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะเดี๋ยวคอยอาจจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ